Kids Story Channel.
อ๊บอ๊บกับกะลามะพร้าว กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่กลางป่า บ่อน้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกบตัวหนึ่งชื่อว่า อ๊บอ๊บ เจ้ากบอาศัยอยู่ในกะลามะพร้าวเก่าๆที่ตกลงมาในบ่อน้ำมันไม่เคยออกไปจากกะลานี้เลยและเชื่อว่ากะลานี้คือโลกทั้งใบของมัน วันหนึ่งนกน้อยชื่อ กระจิบ บินผ่านมาเห็นเจ้ากบนั่งอยู่ในกะลามะพร้าว เจ้านกกระจิบถามเจ้ากบว่าทำไมเจ้าถึงอยู่ในกะลาตลอดเวลาไม่ลองออกไปดูโลกภายนอกบ้างล่ะ เจ้ากบตอบว่าข้าชอบอยู่ในกะลาของข้าที่นี่ปลอดภัยและข้าไม่ต้องกลัวอะไร เจ้านกยิ้มและบอกว่าโลกภายนอกมีสิ่งสวยงามมากมายอบอบเจ้าควรลองออกไปดูสักครั้งหนึ่ง แต่เจ้ากบส่ายหัวและบอกว่าไม่ข้าไม่อยากเสี่ยงข้าชอบที่นี่ข้าไม่ต้องการไปไหนทั้งนั้น วันเวลาผ่านไปฤดูกาลเปลี่ยนแปลงน้ำในบ่อเริ่มลดลงเรื่อยๆเจ้ากบอบอบเริ่มรู้สึกอึดอัดและหิวมากขึ้นมันเริ่มคิดถึงคำพูดของเจ้านก สุดท้ายเจ้ากบอบอบตัดสินใจออกจากกะลามะพร้าวและกระโดดออกไปนอกบ่อน้ำ เมื่อมันออกไปมันพบว่าโลกภายนอกมีสิ่งสวยงามจริงๆมีต้นไม้เขียวขจีมีแมลงต่างๆให้กินมีน้ำในลำธารที่ใสสะอาดและมีสัตว์ต่างๆที่เป็นมิตรมากมาย อ๊บอ๊บรู้สึกดีใจที่ได้ออกมาจากกะลามันไม่ต้องอึดอัดอีกต่อไปและได้พบสิ่งใหม่ๆที่มันไม่เคยคิดว่าจะมี ตั้งแต่นั้นมาเจ้ากบไม่เคยกลับไปอยู่ในกะลาอีกเลยมันเรียนรู้ว่าบางครั้งการออกจากที่ปลอดภัยและกล้าเผชิญกับสิ่งใหม่ๆอาจทำให้ชีวิตดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
Kids Story Channel.